ซื้อแต่เรื่องจังซี่แม่นี่แม่
โอ้
บ่
แม่ในตรงๆเลยนั่น
บ่
ตรงๆเพิ่นให้เขาทุกงวดได้ไง
ได้ซื้อลงมาจังซี่
แม่น
วันนี้วัดงวดนี้เลยฮู้จักแล้วเพิ่นให้อยู่แต่ว่าสิซื้อแบบนี้บาด
เออ ครับ โอ้
นี่สิซื้อแบบ
มื้อนี้ FC และ ทีมงานหนุ่มอามคนเดิมหนุ่มอำพล พามาขอโชคขอลาภกับปู่
ค่อยมา ผมไม่รู้ว่าผมฝันถึงปู่หรือเปล่าไม่รู้ว่าเป็นปู่ที่ไหน เพื่อนบอกว่าในฝันผมที่ผมฝันเนี่ยเพื่อนอิ่มแล้ว เพื่อนบอกว่าสูมาโลด เพื่อนหู้ เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้ท่านผู้ชมนะหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับมาอยู่ที่ ศาลเจ้าพ่อขุนหารนะครับหรือว่าปู่ขุนหารเรานะครับผมนะปู่ขุนหาร8558ครับผมนะครับซึ่งเลขงวดที่แล้วออกเลขประทัดเพิ่นนะครับผมนะวันนี้ผมมากับทางช่องอภพลพ่อทองหล่อนะครับแล้วก็ โชคดีมีชัยเอ้ยเป็นเบาไส้นะครับเบาไส้สวัสดีครับ เอาขึ้นลาเนี่ยนะดำนะก็มาดี
สวัสดีครับ
มันฮ้อนมันฮ้อน
ฮอนบ่ ทางเฮา
ก็เป็นไปตามที่นัดหมายกับน้องอาร์มครับท่านผู้ชม
แมน
น้องอาร์มเพิ่น เป็นจังไดดอกเพิ่น
แมน
อยากมาจุดเลขประทัด
แมน
ไอ้ของวันนี้2 พ.ค. 65เพิ่นว่าเอ๊ะ
แมนครับผม
นักกวนคือ บ่ลองไปจุดเลขประทัดเบิ่งอาร์มรู้สึกจังไดดอกเป็นอยากไปจุดอยากมาไหม
แมน อยากมา มือนี้มืออยากมามือนี้พร้อม
ก็เลยบ่อยากขัด
เอาตรงเด้อที่แรกเอามาจุดเลขที่ออกมือหนึ่ง ที่แรกว่าคิดอยากจะจุดก้อนเลขออกมือหนึ่งแต่มือนี้เป็นหูปแบบว่า
อยากมา
อยากมา
อู้แมนอยู่เห็นน้องอาร์มเว้าหลายมืออยากมาอยากมาอยากมาจุดเลขประทัดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอยู่ปู่ขุนหาญนี่
นะครับผม แมนอีหลี แมน ก็เลย โทษเอิญคนด่วนเลย
ผมก็เลยได้ขับรถมาหาน้องอาร์มเลย
แมน
ได้เวลาบรรจบเหมาะพอดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมื้อนี้มาติดตามรับชมกันเลขหางประทัดของงวดวันที่2
ครับผม
พ.ค.
ครับผม
65น้องอาร์มเพิ่นสิจุดให้เบิ่ง
แมนครับผม
เดี๋ยวเรามาลุ้นโชคกันว่า ปู่ขุนหาญเราสิให้โชคอีกบ่กับเลขหางประทัดงวดนี้
ครับผม ไปท่านผู้ชม
ไป
นะครับ ก็นี่นะครับผมบ่าวชัยนะครับ มาบ่าวชัยจะพึ่ง มาเอาของเก็บของมาเร็ว นะครับเดี๋ยววันนี้จุดเลขประทัดนะครับผมนะ นะครับ ผลไม้เอามาไหว้ปูดิ เอาไหว้ปู ไป
ผมเดินทางมากับน้องอาร์มมาใช่กับพ่อตลอด
นะครับ แมน เก็บของไป
พาท่านผู้ชมมา
ไปท่านผู้ชม
จุดเลขหางประทัดครับท่านผู้ชมโอ้ยเว้าแบบบ่มีสคริปต์
มา นะครับ
สิมาจุดเลขหางประทัด
เฮ้ย อีหยัง
นางตำตึงเลยไหม
เอาก็ยังตามประตู เอาใช่
เป็นอีหยัง
มันไฟช็อตบ่พ่อ เป็นหยัง
มันเป็นหยัง
เอาไปหยังเฮ้ยเฮ้ย
ตำแห้งแต่พ่อ
เฮ้ยเฮ้ย
ยางตามตึงเลยเจ้
อีหยังพ่อเป็นหยัง เอาน่ะควร
หึ
เดี๋ยวเด้อ
โอ้ยบ่ทันได้เว้าเลยท่านผู้ชมเลย
เป็นหยังนี่ เอา
พ่อเป็นหยัง
เป็นหยังคือถอดแว่น เดี๋ยวถามแว่นนี่เอามาใส่นี่
มันเป็นแว่นขยายได้พ่อพ่อจังได๋แน่เหม็นน่ะ
ตาหนุ่มเอาแว่นอะไรให้กูวะนี่
นั่น โอ้ยหยิบแว่นผิดแล้วเบิ่งกันแว่นขยายก็เมื่อตึบตัวน่ะ
นักวัน พ่อ บ่แม่นอำผิดสังเกตเพิ่นบ่ได้ใส่แว่นตัวนี้มาแว่นเพิ่นแต่เก่าเป็นแว่นสีอีกสีนึงเอาอันนี้ไปเอาผู้ที่ไปมาจากใส่แบบมาใส่แว่นนี่
ไปหาตาหนุ่มมันบอกว่ามันเก็บได้
เออ
มันเป็นแว่นขยายตัวพ่อมันก็ตาลายตัว
มันเห็นเราใส่มันเห็นเราใส่มันก็เอามาให้เราใส่ว่า ดูดิ
นักวน
ที่นี่ภาพมันใกล้บัดนี้
บ่แม่นแว่นอีหยังนักวนเพิ่นว่าเพิ่นย่างส้น
ยางส้นตามเลยไหม
เดี๋ยวเบิ่ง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 
ตามได้ไหม เออ
เหมือนบ่มีประตูอยู่แม่งานเลย
เออ
แต่มันก็บ่ขยายเด้พ่อ
ใช่แต่เมื่อนะพ่อ
ก็พอได้อยู่เด้ก็ใส่ได้อยู่เด้
แต่ใส่แล้วโดนปวดหัวดิ
โอ
แต่ว่ามันก็สิอันนี้นะ
้เพิ่นว่าจะนุ่มเอาแว่นอีหยังให้ก็แว่นธรรมดาแหละพ่อ
ก็ธรรมดาครับกองแสง
เอ้า นักคน มีเลข
โอ้หน้าก็ลืมคิดขอนี่ไปถึงมีเลขพะนะท่านผู้ชม
เด็กอีหยังนี่
ตามปึ่งมันคือสิเข่าเต็มหน้าเต็มตาปานนั้น
เดี๋ยวพ่อ
มันว่ามันไปได้อยู่ใส่มันบ่บอก
เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยว
โอ้ลืมคิดขอนี่ไปเลยนี่เบิ่งตัวนี้813
ยิบเยี่ยมผิดบ่
813นะกวน
โอ้ลงมาแล้วเด้อ
813ครับแว่นตาพ่อท้องรอบางหันยางตามประตูผู้คุณหารน่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นใส่แว่นนี่ยางตามประตูเลยไหมเอาคือวางสั่น
ใช่เบิ่งน้องอาม
คนลุกเลยนะคนเฮ้ยนะคนลมมานะคนลมมา ลมมาเลย ลมมาเลย
ปูแล้วรับรู้แล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวได้ครับท่านผู้ชมเนาะ
เห็นไหม เฮ้ยเป็นได้พอตา นะกวน
ใส่ไม้ก็นั่นเป็นได้เย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ
เฮ้ยนะกวน
เบิ่งไอ้เลขแว่นตาก่อน
บ่
813 ครับพ่อต้องรอเอาพ่อ
พ่อ ไปนุ่มรอบมาใส่
เอาพ่อ
บ่ฮู้มันว่ามันได้เหีย
แต่ว่าบ่ขยายดอก
เออ
มันไปได้ของอีหยังมาของคน
ว้าว
ของผีตายโหงบ่ ฮะ
ห่วย
บ่ฮู้แล้ว
วันเป็นคนตายบ่นะกวนหรือวางได
ว่าเป็นตาย่านเด้อ
บ่แม่นเพิ่นย่างตามประตูตึงเหมือนแม่เพิ่นบ่เห็นประตูแหม เอา
แต่ว่าได้ยินว่ามันเก็บได้อยู่ข้างทางหมองอุบัติเหตุนั่นแหละแต่ว่าอยู่ไส
ไปนุ่มน่ะ
เออมันว่าเก็บมาแตะโดนแล้ว
อ้าว แล้วถ้าว่าอุบัติเหตุก็เจ็บเว้นคนตายแล้วน่ะ
เฮ้ย
ห่วยมันแน่นบ่พ่อ
เอ้ยนี่สัตว์เอาทิ้งรถพ่อ
คิดหน้าคิดตาจังซี่
เอาทิ้งเลย
พ่อโยนแว่นทิ้งเลยครับ
คือพ่อบ่ต้องใส่บ่ต้องไปใส่บ่ต้องไปใส่
บ่ต้องใส่เพราะ
ถ้าเป็นคนตายบ่ต้องใส่
แว่นอุบัติเหตุบ่ต้องใส่ดอกเพราะว่าน้ำข้างทาง
เออ
บ่แนะนำให้ใส่ดอก
เอาทิ้งเอาทิ้งเอาทิ้งพ่อเอาทิ้งเอาทิ้งทิ้งเลยเอาทิ้งเลย
โอ้
เพิ่นเอาไปเนี่ยไปแม่ยังมาหากำลังสิพาเบิ่งผมกำลังจะพาดู
นี่ของพ่อนี่
นี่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 อันนี้แว่นของพ่อ
เห็นดี
นั่นประตูผู้
นั่น ชัดเลย
นั่น
ใดว่าบ่มีประตูอยู่
มึงหันพยางส้นประตูเสยแหม
เป็นบ้าบ่
เอาทิ้งเลยแว่นนี้เอาทิ้งเลยนะท่านผู้ชมนะเอาทิ้งเลยเอาทิ้งเลยนะกวนบ่ต้องใส่
แม่นบ่ ต้องใส่
มึงหันสิผ้า
แต่ว่า เลขย้อยขาแว่นตา813นะ
813แต่ว่าเดี๋ยวกำลังสิพาเบิ่งทะเบียนรถนี่แหมที่บอกว่าที่ผมกำลังสิอวยเบิ่งทะเบียนรถเบิ่งหันนี่
813เด้อ
นะครับ นี่1719 เออ813นะกวนมันวะ
813 813
เบื้องขนลุกเบื้องหันนี่ยางตึงแหมส้นตึงเสยไหมเราใส่
เดี๋ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ส้นตึงเลยบางหันปะ
โอ้ลมตึงเลยครับ
เอ
บ่มีประตูหรอยางมากหัน
อยางก็ยังประตูเปิดมันมาก็ยังไม่มีประตู
แม่นคือจังบ่มีหยัง
นักวนไม่นักวน นี่เลขประทัดยังอยู่นะผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ เฮ้ยนักวน จนแบบ เฮ้ยพ่อ เจ้าของไปเห็นประตูดีป่ะบางหันนี่
ลงเลย
โล่งเลยปฏิ
ยางมาไห ยางมาหาปู
เออ โอ้ บางหันหือใจตกใจได้บางหัน
ตกใจตัวจังแลนไปข่าวเฝ้า
เออ
สู้ปีขึ้น
อีหยังเหรอ
ดีนะแลนท่าน
บางหันมันดีต้องจับคอท่าน
คำว่าจับว่าท่านหัวฟาดพื้นเลย
นี่นัดกับน้องอามกับท่านผู้ชมมาหันบอกว่าท่านจบขอต้องรอครับ
โอ้
นี่น้องอามนัดกับ
ส้นเจ้าของบ่เห็นประตูเลยพ่อบางหันนี่เคยเห็นเจ้าของยางรู้ใส่ซื่อๆไหม
ว่าอาจจะมา
เหลียวมากก็เห็นตะปูละว่าแม่น
โอ้
กับครูเป็นหาร
ก็
ท่านผู้ชมครับวันที่
บ่เห็นแล้วก็เห็นมันโล่งเลยก็ยางตรงมาเลย
2 พฤษภาคม 2565ตอนนี้มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหเป็นน้ำแว่น
โอ้
นั่นน่ะควร
ฮะ
เมื่อมันเป็นผีตายโหงหรือว่าเจ็บมาข้างทางเอามาเป็นผีตายโหงเบิ่งส่งแต่ว่าอุบัติเหตุนะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าเป็นอีหยังมา
มันเว้าอยู่ว่า
อันนี้ถ้าน้องอาร์มบ่เว้าผมก็คิดบ่พอเลยว่าเป็นแว่นอุบัติเหตุบ่แนะนำให้เก็บมาใส่เด้อพวกแว่นตาเพราะว่า
อยู่ดีเป็นยางส้นเสยแม่ประตูแม่
ปิดหูปิดตา
พ่อว่าพ่อถามมันอยู่
หน้ามืดไปเลย
ว่า
มันขับรถมันไปจอดฉี่ในละข้างทางนั่นแหละสงสัยตรงนั้นน่ะ มีอุบัติเหตุนั่นแหละกูไปเก็บได้แถวนั้นแหละ
โอ้
กูก็เห็นว่ามึงใส่แว่นแบบนี้กูก็ไม่ได้คิดอะไร
ต่อไปของเก็บน้ำข้างทางนี่
มีหน้าเพิ่นขยี้ตาบักหลายเราด้วยพุ่นเนาะเพิ่นขึ้นว่าเขาคือสิบ่เห็นเลยอะไรว่าเขาฆ่าประมาณนี้แม่นกวน
โอ้ยางใส่ตามเลยไหม
เออ
คือจะบ่มีประตูนี่แหละ
โอ
หมู่หนึ่งนำเด้อ
้
โลตามเลยไหม
บ่ว่าจะเป็นแว่นตาหรือรองเท้าอิหยังก็ตามนะผู้ชมที่เฮาสามารถนำมาใส่ได้บ่แนะนำให้เก็บมาใส่เลยครับแต่อยู่นำข้างทางเพราะมันเป็นอุบัติเหตุของตกหล่น
ก็นะครับท่านผู้ชมนะก็จะเป็นเผื่ออะไรที่เป็นอยู่ข้างทงข้างทางนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการหยิบนะครับผมนะหรือว่าหยิบเอามาดู
แม่น
แม่นอนนักวันอันนี้เขาบอกถือซับป่ะนี่
กะแม่นอยู่ครับถ้าบ่จำเป็นกะบ่ต้องไปหยิบมาก็ได้
อันนะ ไป
ไป
กราบไหว้ปูนะครับท่านผู้ชม
ได้ครับ
เรื่องแว่นตาจบก่อนนะมาปูเด้อปูอุ้ยเอาผู้ใดประทัดว่าแผ่น
ฮะ
ประทัดบ่ใช่ป่ะโอเคมานะครับท่านผู้ชมนะนี่แหละครับผมคือปู่ขุนหารนะครับบ่าวชัยได้เอาประทัดไปวางแล้วนะครับวันนี้ที่โชคดีมีชัยมาด้วยนะครับผมนะขอท่านผู้ชมโชคดีเด้อเฮงๆด้วยเด้อกับปู่ขุนหารวันนี้จะมาจุดเลขประทัดนะครับของสุดท้ายปู่ขุนหารของงวดวันที่2พฤษภาคมนี้2565นี้นะครับขอท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะมาโอเคเดี๋ยวผมขอกราบไหว้ปู่ขุนหารก่อนนะครับผมนะครับ
เป็นคนบ่ขาด
สวัสดีครับผมสวัสดีครับทั้งสองช่องนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับผมนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับผมเนาะ หนุ่มอาร์มคนเดิม ศักดิ์ชัยไปไม่ใช่ศักดิ์ชัยขันภูมินะครับศักดิ์ชัยก็คือบ่าวชัย สวัสดีครับ
ครับ
ศักดิ์ชัย
ผมสวัสดีกล้องครับผมไม่ได้สวัสดีคุณ
โอเค
โอ้
ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อท่านผู้ชม
คนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้รวยเฮงรวยๆงวดนี้ไปเลย
ให้มิโชควันนี้ครับปูค้นหา
ครับผมกับปู่ขุนหารรู้แต่ว่าฟ้ามันฮ้องอะไรช่วงเนี้ย
ฝากเด้อท่านผู้ชมเด้อ
กำลังสีเบิ้งทะเบียนรถ
เว้ากับลงหน้าลงหลังไปเลยพอต้องรอแล้วลมลง
ยางกับไปต้นประตูตึงเสยก็ยังงงอยู่
ส้นแห้งอยู่เด้
เนี่ย
ส้นแห้งอยู่เด้ครับท่านผู้ชมพอต้องรอแล้วยางส้นประตูบ้างหัน ปัญหาก็คือเกิดจากว่าไปเจ็บแว่นตาตาหนุ่มเอาแว่นตายังไม่เรา
เพราะแมนเพิ่นพอแล้วไปหาตานุ่มดูอาจจะเป็นเรื่องก็เป็นมูตานุ่มที่ตานุ่มอาจจะมีแบบว่าเอ้ยเห็นใส่แว่นอะไรเงี้ยเอ้ยใช้เจ็บไอ้ได้แว่นมาใหม่เว้ยอะไรประมาณนี้นะมูพวกกันเนาะกับว่าหัว ได้มาแบบนี้แล้วว่ะ
อันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยครับท่านผู้ชม
แล้ว
หามาสองมือแล้ว
พอใส่ร่องเบิ่งอยู่เฮียนมันพอเขาไปยางส้นใหม่คือกัน
อยู่เฮียนนะ โอ้น่ะควรมันที่แปลกเลย
บางทีนี่ไม่ยิบผิดด้วยมั้ง พอเอาใส่ร่วมกันกับของเจ้าของ
ครับผม
หยิบออกมาใส่
ก็ถือว่าเป็นเรื่องเตือนใจอีกแบบหนึ่งเนาะ
วันนี้ท่านผู้ชม
ครับ
วันนี้จะจุดเลขธูป CMC เหมือนเดิม แล้วก็ มาลุ้นกับเลขหางประทัดกับปู่ขุนหารนะครับวันนี้ได้เอาผลไม้มาไหว้ปู่นะครับ ปู่เอ้ยตรงๆนะปู่เด้อให้เพิ่นเดี๋ยวเมื่อทีมู่เจ้านี่เนี่ยช่วงระหว่างที่ผมคุยกันเนี่ย ขอ ไหว้ปู่เลยเด้อ บอกกล่าวขอปู่ขุนหารไปเลย นะครับบอกกล่าวปู่ขุนหารบอกเพิ่น มู่เจ้าสิขอยังไงมู่เจ้าก็ขอไปเลยบอกกล่าวเพิ่นเพิ่นรับรู้หมดปู่ขุนหารเรารับรู้ นะครับเพิ่นรับรู้ วันนี้
ขอให้ท่านผู้ชมช่วงที่จุดธูปจุดเทียนนี่ครับให้อธิษฐานจิตนึกถึงปู่ขุนหาร
ครับผม
แล้วท่านผู้ชมก็สิมีโชค บ่ว่าสิเป็นโชค ทางลาภลอยหรือโชคทางอื่นก็ได้แล้วนะครับเขาอาจจะเฮ็ดกิจการนั่นกิจการนี่
แม่น
ขอปู่เด้อถ้าแม่น โอ้ปู่เรารับรู้
ใช่นะ
ไปเองเลยครับท่านผู้ชม
เห็นไหม
เห็นบ่นั่งอยู่นำกันมาทุกคนนี่
นั่งอยู่กันหมดทุกคนนะครับผมนะ
ผมอยู่นี่ครับ
บ่ว่าจะเป็นย่ำเว้นนะครับท่านผู้ชมปู่นี่โอ้
นี่
เอา
ได้ยินแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
เราศักดิ์สิทธิ์อีหลีนั่น เห็นบ่
เห็นไหมให้
อ๋อ
นั่น
นั่น
มาเลยบัดนี้
นั่น เลขประทัดแน่งวดนี่
มาแท้ปังแท้เพราะว่าปังปังหลายครั้งแล้ว
เลขประทัดแน่งวดนี้ท่านผู้ชม อึดตึงปะนี่อันนี้ว่าก็มีอึดตึงอยู่นะ
รู้สึกไหม
พอต้องรอ
หนัก
พอ เอาเรื่องนี้ดิผู้คุณหาไม่ธรรมดาดีกว่า ฮะ สุดยอดเลยนะกวนไม่ธรรมดานะจะบอกให้ที่นี่นะจะบอกไว้นะลบหลู่ไม่ได้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะ ผมเนี่ยผมคนหนึ่งเลยที่ไม่ลบหลู่ โอ้
ท่านผู้ชมเอ้ย เว้าก็เว้าต่อครับมาดูด้วยน้องอามเนาะจนปู่ขุนหารนี่แล้วว่าเป็นลูกเป็นหลานมาหาเพิ่นหรอกที่เมืองนี่
อ่ะ พอต้องรอ
อ่ะ ก็ฝาก
เรามาขอพร้อมกันนะครับผมนะ
เอา
ว่าห้องแล้ว
มาสาธุเด้อ
แห้งกว่าลองแห้งไหม
สาธุเด้อปู่ขุนหาร นุ่มอำพลนุ่มอามคนเดิม
ครับ
แล้วก็ใช่นายใช่
ครับผม
พอต้องรอเลย FC
ทุกท่าน
เพิ่นเตรียมออกไปล่ะเตรียมเด้อ
เตรียมเด้อ
เอาเบิ่งน้ำกันขอเพิ่นน้ำกัน
ครับครับขอไปต้องกัน
เอา มือนี้ FC และ ทีมงานนุ่มอามคนเดิมนุ่มอำพล
ได้ยินเสียง
พามาขอโชคขอลาภกับปู่ขุนหารอีกครั้งหนึ่ง มาเที่ยวนี้คือมาจุดประทัดถวายปู่ มีผลหมากรากไม้น้ำ ของกินหลายอย่าง ปูกะมาเที่ยวนี้มาขอสามตัวตรงๆเลยเลขท้ายเด้อปูเด้อ ให้ FC เพิ่นลำๆเรื่อยๆกันทุกคนเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเด้อสาธุ
สาธุเด้อปู่เด้อ
โอ้
ได้ยินวะเสียงท่านผู้ชมได้ยินไหม เสียงได้ยินเสียงอีคือเสียงคนห้อง
นี่ได้ยินเสียง
แม่ โอ้ขนลุกเลยเนาะ
เสียงคนแก่ปากไหม
ได้ยินเสียงจู่ๆปาก ได้ยินเสียงคนเจ็บแบบ
คนแก่ปากได้ยินบ่
ได้ยินเลยอำได้ยินใช่เลยว่าเลย
ฟังได้ยินเลย นี่
ของแท้เลยก่อน
เสียงอันนี้ล้วนแบบนี้ จริง
เดี๋ยวนะท่านผู้ชม อามยังไม่ได้บอกแต่คนฟัง ผมยังไม่ได้พูดให้บอกใจฟังหรือพ่อต้องรอฟัง เดี๋ยวให้ผมปักธูปก่อน
อ่ะปักถูกก่อน
เดี๋ยวจะมีอะไรบอก ทำไมวันนี้ผมถึงมาไหว้วันนี้ นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะว่าฟังก่อน อึ๊บ ถูกโอ้มันถูก ทำไมถึงบอกงี้ เดี๋ยวขอนั่งต้นหนา วันนี้เนี่ยทำไมถึงมาไหว้ปู่ มีผลไม้ทำไมไม่มีหมูเป็ดไก่ที่เหมือนที่ค้างไหว้มา
อ๋อ
ผมไม่รู้ว่าผมฝันถึงปู่หรือเปล่าไม่รู้ว่าเป็นปู่ที่ไหน แต่รู้แต่ว่า มาไหว้แถวนี้บ่ต้องเอาหมูเป็ดไก่มาเด้อ แต่ว่าบ่หัวหม่องใดนะ ฝันไม่ได้เห็นรูปแต่ฝันเหมือนมีเสียงเข้ามา เพราะว่าเพิ่นอิ่มแล้ว
อืม
เพิ่นว่าหูอยู่อยากให้กินอิ่มแล้ว เพิ่นบอกอย่างนี้นะแต่ผมไม่รู้ว่าศาลที่ไหน นะครับแต่ที่บอกว่ามีเคยมาไหว้หมูเป็นไก่จะมีตะโมนี
นี่แล้วปู่ขุนหาญนี่แหละ
เพิ่นบอกว่าในฝันผมที่ผมฝันเนี่ยเพิ่นอิ่มแล้ว เพิ่นบอกว่าสูมาโลด เพิ่นหู้ เว้าซะมีน่ะแล้วก็ตื่น
ไปเข้าฮอดฝันเลย
คืออามูว่าเขาฝันหรือเปล่าอามูว่า คำว่าอิ่มแล้วที่เคยฝันเพิ่นว่าไงก็คือหมองนี้
ก็มีหม่องเดียวตัวที่น้องอามเคยไปไหว้
แต่ว่าบอกว่าเพิ่นบอกว่าดอกมาเพิ่นอิ่มแล้ว เพิ่นบอกเพิ่นอิ่มแล้วสูมาโลดกูฮู้
อืม
ซ้ำนั่นแหละ
แม่นครับท่านผู้ชมแม่นๆๆ
นะครับคือแค่นี้ ที่ฝันก็เลยมีที่เมนที่ไม่ใช่ที่เป็นที่ไปที่มาถึงได้มาวันนี้โทรหาช่องอภพลด่วน ถึงมาวันนี้
แล้วก็น้องอามก็ขยันขยอเลยท่านผู้ชมอยากมาจุดเลขประทัด
ครับ ถูกต้องครับ
จังไดก็ต้องมาจุดมื้อนี้ ผมก็คืนบ่ได้ครับก็ได้มาหาน้องอามเลยจะต้องมาจุดให้ได้ครับมื้อนี้
ครับผม ครับ
รู้สึกว่าคนเฮาถ้าโชคกำลังจะมานี่
เป็นหาง
มีแนว พาอยากให้มาเลยท่านผู้ชมอยากให้ไปนั่นไปนี่เด้
เมื่อกี้ก่อนจะถ่ายทำคลิป
เห็นปะ โอ้ข้างพี่
ช่องเพื่อนก็กวาดพื้นที่ตรงนี้ นะครับแล้วผมเดินอ้อมๆไป ตุ๊กแกไอ้ตัวนี้นะตุ๊กแกที่หางมาหันวะเบิ้ง มันขี่อยู่ข้างหลัง พอขี่เสร็จปุ๊บเห็นยังไงวะ
ยกมือใส่เลย
ยกมือข้างเดียว ทำนี่แหละ ให้ข้างเดียว
แปลกเนาะ
มา ท่านผู้ชมมาทุกคนไปท่านผู้ชมเดี๋ยวอย่าเพิ่งดิเพราะต้องแลเขย่าเซียมซี
มา
เอาล่ะครับเขย่าเซียมซีครับผม ไหนขา ไปบ้าง อ่ะ
เด้อปูเอ้ยเขย่าเซียมซีได้บัดนี้ ขอจักสามไม้เด้อสามตัวสาธุ
สามตัวตรงๆเลยเนาะ
เดี๋ยวมาดูกัน
มีแต่คนลำบากเลยปูเด้ออยากเป็นมัดหมี่มัดชิ้นกัน
ฝันขอนสีแจ้งเลยนะผมได้โทร
ว่าฝันจะเป็นจริง
หาหนึ่งคนเลย หมายแรกครับผมได้มาหมายเลข6
หมายเลข6ครับท่านผู้ชมหมายเลข6หมายแรก
หมาย 6กับ9ตัวเดียวกัน โอเค หมายที่2
โยกไง
มาแล้วครับผม
อ้าว
หมายที่2ได้มาหมายเลข5ครับผม
เหมือนกันเลย
เลขหางประทัดปู่พญาเต่า
เหมือนกันเลย
ตรงๆเลย
เฮ้ยแมนอีหลีหมายเลข2 ครับผม5ครับผม
แม่นครับ 656เลขหางประทัดปู่พญาเต่า
แมน 656 9556 9559 9 6กับ5ก็เอาเดียวกัน
เอาพ่อเอา
หมายที่3ครับผม6กับ5ตัวเดียวกัน
อันนี้
6กับ 9 ตัวเดียวกัน
6 กับ 9
อ้าว
ฮะ
หมายที่ 3ครับผม
โอ้โห เลขวันนี้
ได้มาหมายเลข
8
งาน
8ครับผม 6 5 8 9 5 8หรือ6556ก็มี
58 แม่
ของพญาเต่า นะครับ อ่ะเอาฝาหนำเปล่า
ขอบคุณเด้ อปู่คุณนาเลยขอบคุณ
เอาฝาหนำเปล่าก็ฝาหนำแดงไปนะครับ บอเบิ้งเขาจะว่าต้องเบิ้งผมก็ไม่ดูผมจะดูฝา M100 อย่างเดียว ฝา M100 ได้มาหมายเลข082 082โอเค ใครมา
เดี๋ยวให้เขา
082ครับผม
บอกเขาประทัดเขาจุดก่อนเดี๋ยวผมเบิ่งเลย
นะครับ
อยู่ตรงนี้ตรงนี้
มา เดี๋ยวค่อยมาดูเลขธูปนะครับผมนะ อ่ะเอาเลขประทัดมานะครับ
เดี๋ยวมาจุดเลขประทัดกัน
ครับผมไปเดี๋ยวท่านผู้ชมไปจุดเลขประทัดกันครับผมนะครับโอเคครับ
ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวไปจุดเลขประทัดกัน
นี่ครับเดี๋ยวจุดเลขประทัดนะครับผมนะเลขประทัดไป เป่าแล้วครับ นี่เด้อครับผมเลขประทัดครับผมของปู่ขุนหารนะครับผมเบิ้งเด้อ ว่าจะได้ตัวไหนแบบไหนนะครับผมนะไปโอเคเดี๋ยวไปห้อยที่เดิมนะครับผมโอเคครับ
ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวไปลุ้นเลขหางประทัดกับเปลี่ยนจุดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะ
นะครับท่านผู้ชม นะครับ กับเลขประทัดปู่ขุนหารนะครับผมไป
ไปท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวน้องอาร์มจะเป็นคนหอยประทัดด้วยครับคนจุดเป็นผู้ใด
เดี๋ยว คนจุดบอก
โชคดีมีชัยกันเนาะ
แม่
กับศักดิ์ชัยกำภูเหมือนเดิม
โอเค
นะครับเดี๋ยววันนี้มาจุดเลขประทัดกันนะครับผมนะกับปู่ขุนหารของงวดวันที่2พฤษภาคมนี้2565นี้นะครับผมนะมา ไส้เบาไส้ไปไหนอะเบาไส้มาติ มาทำไม
เอามาเถอะ
อ้าวครับ โอ้
ถ้าเบาใช่จุดนี่ก็มีใช่ไปครึ่งแล้วนะท่านผู้ชม
เอาละ
เสียเบาใช่จุดบ่น้องอาม
แม่เบาไส้
โอเคครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม ก็โชคดีมีชัยไง
แม่มีใช่ไปครึ่งแล้ว
มีเบาชัยมา ไม่ได้มันล่วงมา พร้อมยัง
ย่าง
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เฮ้ย
นี้ไป
เอาเด้อท่านผู้ชม เบาใช่จุดครับวันเนี่ย
เอ้ยใช่
2 พฤษภาคม 65เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพ่อไอ้ตัวนี้มันไม่ดี นะ
เอาจูได้ซะ
เอาเลยฮะ
เฮ้ยยัง
เอา โอ้ชมเอ้ยมาแล้วครับผม โอ้ยเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับ มาแล้วครับผม
กันครับ
เออ
ใจเย็นๆ
เห็น
นี่
โอ้ยชัยหินจริงๆด้วย
เนี่ย เจ็บปะล่ะ
มาครับผมมาครับผม
ว่าแล้วจุดต้นนี้ละ ได้มาแล้วครับท่านผู้ชม
ได้มาแล้วครับผมแป๊บหนึ่งเด้อ ป้า นะครับเลขประทัดปู
ปู
เดี๋ยวเด้อ ปูเอ้ยปูเอ้ยเดี๋ยวมาเด้อปูเด้อ
ปูเด้อ
ของงวดนี้นะปูนะครับ ไปเดี๋ยวมาดูกันครับผมท่านผู้ชมนะครับ นักวัน
ไป
พีเบิ้งไหม
เอา
ใช่มาพีเบิ้งไหม
ขณะนี้
หรือ
พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ
บอกย่างดี พีเบิ้งข้างล่าง
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
ทาง
เลขที่เปิดบังครับผม418กับ32ครับผม418กับ32ครับปู่ขุนหารครับผมกับพร้อมเลขประทัดครับผมงวดนี้วันที่2พฤษภาคมนี้2565นี้นะครับผม ขอให้เจ้าโชคดีเด้อเฮงๆกันด้วยครับผมไปครับเรียบร้อย ฮะ
ได้แล้วมันบ่
ได้แล้วครับผมไปใส่เอาไปไม่เห็นโดนแล้วนี่ โอ้ยเท่านี้ไม่เห็นโดน
418
มื้อเช้ามาบ่ได้พัดเพิ่นอยู่นี่นะ
แม่นบ่แม่นบ่
565
บ่เห็นโดนเลยแม่บ่เห็นเจ้าโดนแม่
ครับ418กับ32
ช่วงนี้เห็นมุมผมมั่งขึ้นบ่
418
นะครับผม
ให้พ่อเบิ่งน้ำ
นะครับ418กับ32เด้อพ่อใหญ่
ครับ
ปี418กับ32ครับผมผู้ขุนหารผู้ขุนหารเฮา แมนเป็นได้เป็นไรงวดทางไหนนี่
มันแลนมาหากันเลยบอกเย็ดเดินถนนบอกว่าบอกยุบว่าวันบอกยุบกับผมยุบเนี่ย
ใครว่าถามผมอยู่มั้งนี่เมื่อว่าสิบ่เรียนบ่วันนี้ก็เลยถามมันอยู่ฮะ
หมดก้อนอันนั้น
ไป
ซื้อบ่เป็น
8 5มันออก5มันออก58นี่ดินี่ดิ
แม่นนี่แม่นซื้อแต่เรื่องจังซี่แม่นี่แม่
โอ้
แม่เนี่ยตรงๆเลย
เออบ่ได้
ตรงๆเพิ่นให้เข้าทุกงวดเด้
แม่น
วันนี้วันงวดนี้เลยฮู้จักแล้วเพิ่นให้อยู่แต่ว่าสิซื้อแบบนี้บาด
โอ้
สิซื้อแบบนี้
เอาแบบนี้ปะ
5885บัดมาเบิ่งมั่งกลางอยู่โอ้ยซื้อ
418กับ32
นี่แม่ใหญ่ซื้อเรื่องจังซี่แม่
ที่จริงเพิ่นให้เข้าทุกงวดเด้ผู้คนนั้นเฮา
เออ
แม่น
นี่มันออกเสียออกสอบออกละลงมาจังซี่
แม่นแม่นแม่น
มันบ่ได้ซื้อตรงจังซี่มันจะซื้อแบบนี้ซื้อตัดจังซี่ซั่นเด้
โอ้
งวดว่าหันละซื้องวดว่าหันละ
ครับครับ
มันออกมา
อันนี้บ่เห็นเพิ่นโดนแล้วนี่เพิ่นอยู่ในหน้านี่อยู่บ่เห็นเราโดน
อ๋อพ่อแล้วอยู่บ้าน
เราอยู่นี่เราอยู่นี่
เฮียนนี่นะมาดีเรื่อย
แม่นมื้อนั้นวันนั้นท่านผู้ชมผมมาถ่ายคลิปกลางคืนนะผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาสงสัยมีคนแจ้งว่า มีคนมาทำอะไรหรือเปล่าเออเขามาขอโชคไหม ขึ้นคนหมู่เพิ่นบ่ฮู้จักเฮานะ เพิ่นยังบ่ฮู้ ก็เลยบอกว่าผู้ใหญ่บ้านว่าเพิ่นฮู้ละ
ฮู้แล้ว
ครับผม
หลอดนั่นคือบ่เห็นเลย ย่างมาเบิ่งอยู่พุ่นก็เลยย้ายมาผูก
ครับผม อ๋อ หลอดไฟ
แม่น มันต้องปีนเข้ามาจังซี่
ครับผม
บ้านหลอดนี่ก็ย่ำมานี่ ตะกี้หลอดนี่ซ่องไปพุ่น งำลงมาไว้หน้าประตู
นี่ครับ 415 กับ 78 ครับผม แล้วก็อันนี้จุดได้ของงวดนี้นะครับผมนะ ของงวดนี้คือมี 418 กับ 32 นะครับ งวดนี้นะครับ 2 พฤษภาคมนี้ 2565 นี้นะครับผมนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะผู้ชมเด้อ กับปู่ขุนหาญนะครับผมนะ เฮงๆ รวยๆ เด้อปู่เด้อ
บ่ฮู้แล้วว่า ฮู้แล้ว
อันนี้ก็อีกแบบหนึ่ง
เอาแบบนี้ บาดนี้ เดี๋ยวเอาลงมาลายนี่ดอก
แม่นปะ
ซื้อลายนี่นำ
โอ้
เอาลายนี่นำ ซื้อลงมาตรงๆ สินำ
จัดเลยเฮา จัดเลย
58 ตรงๆ นี่
แม่น ออกตรงๆ 58
งวดมันหายเนาะ
58 ตรงๆ
ซื้อลงมาลายนี่แหม
โอ้ แม่นครับ
เสียดายครับ
เลขหางประทัด
แม่น
สดๆ ร้อนๆ ของน้องอามเลย
แม่น งวดที่แล้วก็ออก 19 รถทะเบียนรถผม
เออ
19 ก็มาหาปู่ล่ะ
มา นี่แหละว่า
191 ครับผม ไปจุดปู่พญาเต่าได้ก็ได้ 1919 นี่ครับ
ได้คือกันเหรอติ
แม่นคือกัน งวดนี้นะครับผม คือตัวนี้นะครับ อันนี้ของงวดนี้นะครับผมนะ อ่ะ นักวัน เป็นไง ตื่นเต้นบ่
418
โอ้ เลขงามอยู่ครับท่านผู้ชม
กับ 32
เนาะ
แม่น
เลขงามเติบอยู่
เลขงามอยู่
ที่นี่
418 32
ใช่ล่ะ งัวไปแล้วน้องงัว โอเค งัวบ่เป็นหยังนะงัวเด้อ
อย่าแต่งัวตื่น
มันจะแล่นหนี
อย่าแต่งัวตื่น
ว่างั้นมันจะแล่นเข้ามาใส่แบบมันแล่นเข้ามาใส่
ไกลเด้อ ว่าขาดที่โตเลยกูเรียนรามเรียนราม
แล่นแล่นลอยฮอดรัตนาไปตามมาจังไหน
อันหูแล้ว
เดี๋ยวก็ว่ามา
มีมือหนึ่งจุด คนแนมหนาเขาเรียกว่า <laughs> เอาท่านผู้ชมนะครับผมนะ ก็รู้จักกันนะครับผม เพิ่นก็มาหาผมบ่อยนะครับ บางทีเพิ่นก็มานอนเฝ้านา มานอนนา
หมู่พ่อเพิ่นก็เลี้ยงงัว
มาเลี้ยงงัวแถวนี้ครับผมนะครับ
เพิ่นเลี้ยงงัวแถวนี้
แม่น
หมู่บ้านก็มากวาดมาหยังมาเลี้ยงอยู่นี่ก็มากวาดมา
โอ้
ดีครับผม ดีครับ
บ่ได้ไปไสนะ
ปู่ขุนหาญ ปู่ขุนหาญบ้านเฮานี่พ่อใหญ่ดังเลยครับ คนฮู้จักทั่วเลยเด้นะครับ กับปู่ขุนหาญนะครับผมนะท่านผู้ชมนะ ไป โอเคครับผม ก็ได้เห็นกันแล้วนะครับ กับเลขประทัดนะครับผมนะ กับปู่ขุนหาญนะครับผมนะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับ เฮงๆ รวยๆ นะครับผมนะ ก็ยังไม่ดูเลขธูปเลยนะ ก็ไปดูเลขธูปหน่อย ไปดูเลขธูปก่อนนะครับผมนะ
ถูกเนาะ
กับปู่ขุนหาญเด้อท่านผู้ชมเด้อ เฮงๆ รวยๆ
อ๋อ เลขธูปใหม่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม
ได้โต
559
559 ครับ 559
เอาไปทั้งนี้ครับ
ห่วย ก็ตรงกับเซียมซีนี่นะเพื่อน
แม่น
นี่บ่ตัวจุดลงหันเนาะ
แม่นครับ
ตัวกลาง
งวดนี้นะครับ 2 พฤษภาคม 65 ครับท่านผู้ชม
559 หรือ 059 059 หรือ 559
059
ใต้เอาไปดู
โอเค ไปท่านผู้ชม
เอาละไป
นะครับ เหมือน 059 เหมือน 559 นะครับ
เลขธูป
นี่ 559 หรือ 059 โอเคครับผมตามนั้นครับผม
ต้องนั่งคนละ
นะครับท่านผู้ชม
ต้องนั่งคนละห้องก็รู้แล้วล่ะไอ้นี่หยับมา
เอาขั้นขา
ได้เดี๋ยวมันเปียก
เอางี้ก็แล้วกันท่านผู้ชมนะครับ นี่แหละครับผมคือเลขประทัดปู่ขุนหารแล้วก็เลขธูปแล้วก็ตามจุดต่างๆนะครับ ที่ได้จุดเมื่อกี้เนี่ย จุดประทัดปุ๊บงัวเพิ่นตื่นครับผมนะครับงัวตื่นกะว่าเป็นยังเป็นว่าหัวนะครับผมท่านผู้ชมนะ
งัวนี่ตั้งใจมาหาปูเลยเพราะจุดเลขประทัดงัวโค้งเป็นกิโลเลยครับโค้งไปครับ
อ่ะนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่แหละครับผมคือที่ผมที่มาที่ไปอยากจะมาวันนี้แล้วก็มาจุดเลขประทัดวันนี้ที่เล่าให้ฟังไปเมื่อสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็เอาแค่นี้ก็แล้วกันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
น้องอาร์มก็ได้มาจุดให้ท่านผู้ชมได้รับชมสมหวังดังตั้งใจปรารถนาไว้แล้ว
ครับผม
ของงวดนี้ครับซึ่งเลขประทัดเลขหางประทัดของนางอาร์มจุดได้ก็คือ418กับ32
ถูกต้องครับ
ให้เบิ่งไว้เป็นแนวทางท่านผู้ชม
ครับผม นะครับ เอาแค่นี้นะครับผมนะกับผมก็หนุ่มอาร์มคนเดิม แล้วก็คุณพ่อทองหล่อแล้วก็อัมพลชาแนลแล้วก็โชคดีมีชัยนะครับบ่าวชัยนี่เองครับผมนะครับถ้ามาด้วยสงสัยมีชัยแน่นอน
มีชัยไม่มีไง
ถ้ามีชัยไหมโอเคครับผม
งวดนี้เบาใช่ไปแค่ทุกคลิปเลย
เดี๋ยวนี้
คือว่าไม่ใช่
ไม่ใช่หรอก
ฟังจะซื้อกับหูตัวน้อง
ชัยโอเคนะครับผมเอาแค่นี้ครับกับสำหรับปู่ขุนหารนะครับโค้งสุดท้ายที่มาจุดเนี่ยคือโค้งสุดท้ายของปู่ขุนหาร
แน่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกัน ผมขอคนละ1ไลค์นะครับขอคนละ1แชร์ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ได้โชคได้ลาภงวดนี้เลย
แน่
นะครับผม
มีลาภให้มัดหนีมัดสินแล้ว
ครับผมนะครับ
ขอบพระคุณเลยล่ะ
ขอบคุณครับผมครับผมนะครับเอาแค่นี้นะครับผมนะก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าจะไปที่ไหนแห่งไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ดีจ้ะ
สวัสดีครับ
โชคดีทุกท่าน
เฮงเฮงรวยๆครับผมสวัสดีครับ
ให้มัดหนีมัดสินไว้ๆเด้อท่านผู้ชม
ครับผม